ชายผู้สูญเสียครอบครัว และใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเจ็บแค้น วันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของทราฟาลก้า ดี วอเตอร์ ลอ SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ ย้อนกลับไปในสมัยอดีต ตอนที่ลอนั้นยังเป็นเด็กเขามีน้องสาวอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าลามี่ และมีพ่อแม่ที่เป็นหมอ และได้ถ่ายทอดวิชาทางการแพทย์ให้กับเขาตั้งแต่ยังเด็ก ลอและครอบครัวนั้นอาศัยอยู่ในประเทศที่มีชื่อว่าแฟรี่แวนหรือที่รู้จักกันดีในนามของเมืองสีขาวนั่นเอง เนื่องจากประเทศนี้เต็มไปด้วยแร่สีขาวที่มีชื่อว่าตะกั่วอำพันซึ่งเป็นแร่ที่มีคุณภาพสูง จึงทำให้คนในประเทศนี้นำตะกั่วอำพันมาผลิตเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ รวมไปถึงอาวุธคนในประเทศนี้จึงมีความมั่งคั่งร่ำรวยจากการค้าขายแร่ชนิดนี้ โดยที่ไม่รู้เลยว่าแร่ชนิดนี้นั้นมีพิษเมื่อได้สัมผัสกับร่างกาย โดยพิษนั้นมีฤทธิ์กัดกร่อนทำให้ผิวหนัง และเส้นผมกลายเป็นสีขาว และผู้ป่วยนั้นจะรู้สึกเจ็บปวดไปทั่วทั้งร่างกาย จนกระทั่งสุดท้ายก็จะเสียชีวิตลง และเมื่อผู้คนในประเทศอื่น เริ่มสังเกตเห็นว่าคนในเมืองสีขาวเริ่มล้มตายไปด้วยโรคเดียวกัน จึงได้พากันคิดว่าโรคตะกั่วอำพันนั้นเป็นโรคติดต่อ จึงได้ทำการปิดกั้นทุกเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับเมืองสีขาว ซึ่งในขณะที่คนในเมืองสีขาวล้มตายกันเป็นจำนวนมากนั้น ผู้คนที่มีชีวิตอยู่ก็พยายามทำทุกหนทางเพื่อจะดิ้นรนเอาชีวิตรอด และเมื่อในเมืองนี้ไม่มีหมอที่จะรักษาโรคนี้ได้แล้ว พวกเขาจึงพยายามอพยพออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อตามหาหนทางในการรักษา แต่พวกเขาก็ต้องพบเจอกับความยากลำบาก เมื่อไม่มีใครที่อยากจะให้พวกเขานั้นเข้ามาภายในประเทศ เพราะเกรงกลัวว่าโรคตะกั่วอำพันนั้นจะกระจายไปมากกว่านี้ จึงทำให้มีการต่อต้าน และมีการส่งคนเข้าไปทำร้ายคนในเมืองสีขาว และเมื่อเป็นดังนั้น คนจากเมืองสีขาวก็ไม่ยอมอยู่เฉย พวกเขาตอบโต้ด้วยกระสุนที่ทำจากตะกั่วอำพันและเหตุการณ์ได้ลุกลามบานปลายมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นสงครามในเมืองสีขาวในที่สุด และในระหว่างสงครามนั้นมีซิสเตอร์คนหนึ่งพยายามจะรวบรวมเอาเด็กๆที่รอดชีวิตเพื่อพาไปยังสถานที่ที่ปลอดภัย แต่ลอในวัยเด็กนั้นกลับปฏิเสธซิสเตอร์คนนี้ โดยให้เหตุผลว่าเขามีน้องสาวที่กำลังป่วยด้วยโรคตะกั่วอำพันและเขาต้องอยู่ที่นี่เพื่อดูแลน้องสาวของเขา ต่อมาพวกของซิสเตอร์และเด็กๆก็ถูกฆ่าตายจนหมด และโรงพยาบาลที่น้องสาวของลออยู่นั้นก็ถูกไฟเผาจนมอดไหม้ไปพร้อมกับชีวิตของน้องสาวเขา จนกระทั่งเมืองสีขาวต้องจมอยู่ในทะเลเพลิง และถูกทำลายลงไปในที่สุด ลอในเวลานั้นโกรธแค้นผู้คนเป็นอย่างมากที่ได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาไป เขาจึงได้หลบหนีออกจากประเทศ และเดินทางมาถึงเมืองท่าสไปเดอร์ไมล์ในนอร์ทบูเมื่อ สิบหก ปีก่อน โดยการซ่อนตัวอยู่ในกองศพที่นั่น เขาได้ขอเข้าร่วมกลุ่มกับดองกิฮอเต้แฟมิลี่โดยลอให้เหตุผลว่าเขากำลังป่วยด้วยโรคตะกั่วอำพันและกำลังจะตายในอีก สาม ปีข้างหน้า ดังนั้นภายในระยะเวลา สาม ปีที่เหลือนี้ เขาต้องการที่จะฆ่าคนให้ได้มากที่สุด และในระหว่างนั้นเองโคลาซอนหนึ่งในผู้บริหารสูงสุดของดองกิโฮเต้แฟมิลี่ได้กลับมาจากการทำภารกิจพอดี ทันทีที่เขาเห็นลอนั้น เขาก็จับลอโยนออกไปนอกหน้าต่างทันที แต่ยังโชคดีที่ลอนั้นยังมีชีวิตรอดกลับมาได้ และได้แสดงสีหน้าถึงความเจ็บแค้น และมีความต้องการที่จะฆ่าโคลาซอนให้ได้จนกระทั่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ ลอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ และเดินทางไปอยู่ต่อหน้าดองกิโฮเต้แฟมิลี่ที่กำลังทานอาหารกันอยู่ การพูดคุยในครั้งนี้โดฟามิงโกได้ถามลอว่าอะไรคือสิ่งที่ลอเกลียดมากที่สุด ซึ่งลอก็ได้ตอบกลับมาว่าเขาไม่ได้เชื่อในอะไรทั้งนั้น และไม่เกรงกลัวต่อความตาย และลอยังได้บอกอีกว่าเขาต้องการแก้แค้นโคลาซอนให้ได้ จนกระทั่งเมื่อลอได้โอกาส ในขณะที่โคลาซอนนั้นกำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ เขาก็ได้แอบย่องเข้ามาด้านหลัง และแทงโคลาซอนด้วยมีด ซึ่งในเวลาเดียวกันนั่นเองบัฟฟาโลก็ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์นี้เข้าพอดี ลอจึงได้ปิดปากบัฟฟาโลโดยการเลี้ยงไอศครีมเพื่อไม่ให้เรื่องนี้นั้นหลุดออกไป จากนั้นลอก็ได้พยายามหลบหนีออกจากแฟมิลี่แต่เขาก็ถูกจับกุมตัวได้ที่ท่าเรือ และนำตัวกลับมาส่งให้โดฟามิงโกอีกครั้ง แต่ลอก็ถึงกับต้องประหลาดใจเมื่อโดฟามิงโกไม่รู้เรื่องที่เขานั้นแทงโคลาซอน และยังได้แต่งตั้งให้ลอนั้นเป็นสมาชิกของโดกิฮอเต้แฟมิลี่โดยโดฟามิงโกยังได้บอกอีกว่าโรคตะกั่วอัมพันธ์ของลอนั้นอาจจะสามารถรักษาได้ด้วยพลังของผลไม้ปีศาจและหากลอมีชีวิตรอดไปจากโลกนี้ได้ เขาจะฝึกฝนให้ลอนั้นกลายเป็นมือขวาของเขาและหลังจากนั้นลอก็ได้ร่วมผจญภัยในฐานะของสมาชิกโดกิฮอนเต้เรื่อยมา จนกระทั่งชีวิตของเขานั้นเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งปี ลอที่กำลังพูดคุยอยู่กับบัฟฟาโลและเบบี้ไฟนั้นได้เปิดเผยว่าชื่อเต็มของเขาก็คือทราฟาลก้า ดีวอเตอร์ลอนั่นเอง ทันใดนั้นโคลาซอนก็โผล่มาจากด้านหลังและคว้าตัวของลอไป เมื่อลับตาผู้คนโคลาซอนได้เปิดปากพูดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และได้ถามลอว่าเป็นความจริงใช่ไหมที่ชื่อของเขานั้นมีตัวอักษร ดี ซึ่งถ้าเป็นความจริงนั้นลอก็ควรไปให้พ้นจากโดฟามิงโกซะและยังบอกอีกว่าที่ผ่านมานั้นเขาตบตาผู้คนมาโดยตลอดว่าเขาสูญเสียความสามารถในการพูดไป แต่ที่จริงแล้วเขามีพลังจากผลไม้ปีศาจผลนางินางิซึ่งทำให้เขานั้นกลายเป็นมนุษย์ไร้เสียง และสามารถสร้างกำแพงเสียงรอบๆตัวเขาได้ นอกจากนี้เขายังได้บอกลอว่าเป้าหมายจริงๆของเขานั่นก็คือ เขามีความตั้งใจที่จะหยุดความบ้าคลั่งของโดฟามิงโกที่เหมือนกับปีศาจที่โหดเหี้ยม และเขาไม่ต้องการที่จะให้ลอเติบโตไปเป็นแบบนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งลอมีชื่อดีแล้วยิ่งอันตรายเข้าไปอีก เขาต้องการให้ลอนั้นหลบหนีออกไป และตามหาวิธีรักษาโรคตะกั่วอัมพันธ์ซะ แต่ลอในเวลานั้นกลับไม่เห็นด้วยเพราะลอคิดว่าไม่ว่ายังไงก็ตามอีกหนึ่งปีข้างหน้าเขาก็ต้องตายอยู่แล้ว และเขายังมีคนที่อยากฆ่าอยู่อีกมากมาย ดังนั้นการอยู่กับโดฟามิงโกต่อไป จึงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา และเมื่อได้โอกาสลอก็ได้วิ่งหนีออกไป และเมื่อโคลาซอนกลับมาถึงเรือ เขาก็ต้องประหลาดใจที่ว่าโดฟามิงโกยังไม่รู้เรื่องความจริงของเขา เพราะว่าลอนั้นต้องการลบล้างหนี้บุญคุณ ที่โคลาซอนไม่ยอมเปิดเผยเรื่องที่เขาเคยแทงโคลาซอนนั่นเอง หลังจากนั้นโคลาซอนก็ได้ลักพาตัวลอเพื่อหลบหนีออกมาจากแฟมิลี่และได้ตระเวนไปยังโรงพยาบาลต่างๆเพื่อหาทางรักษาลอจนกระทั่งหกเดือนผ่านไปโคลาซอนได้รับการติดต่อมาจากโดฟามิงโกโดยที่เขาบอกว่าเขารู้วิธีรักษาลอแล้วโดยการใช้พลังของผลโอเปโอเปซึ่งในตอนนี้เขาก็มีเบาะแสว่ากำลังจะมีการซื้อขายผลโอเปโอเประหว่างรัฐบาลโลกกับโจรสลัดโดยราคาถึง ห้าพัน ล้านเบลี ดังนั้นจึงได้บอกให้โคลาซอนพาลอกลับมาที่นี่ซะถ้ายังอยากให้ลอมีชีวิตรอดซึ่งความจริงแล้วนั้นโดฟามิงโกมีความต้องการที่จะให้โคลาซอนกินผลโอเปโอเปและใช้พลังจากผลนี้ผ่าตัดให้เขานั้นกลายเป็นอมตะแต่เนื่องจากโคลาซอนนั้นมีพลังจากผลไม้ปีศาจอยู่แล้วจึงทำให้ไม่สามารถกินผลปีศาจผลอื่นได้อีกแต่โดฟามิงโกก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้โคลาซอนจึงมีความจำเป็นที่ให้ลอกินผลปีศาจผลนี้แทนอีกทั้งโคลาซอนที่มีเป้าหมายจะหยุดยั้งความบ้าคลั่งของโดฟามิงโกเขาจึงไม่ยอมที่จะกลับไปที่แฟมิลี่อีกครั้งแน่นอนโคลาซอนจึงได้วางแผนที่จะเข้าชิงผลโอเปโอเปมาเพื่อตัดหน้าโดฟามิงโกและรัฐบาลโลกเขาจึงได้ติดต่อไปสอบถามเซนโงคุเพื่อให้แน่ใจว่า ข้อมูลที่เขาได้รับมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ และได้แจ้งเซนโฮคุไปว่าเขาได้รู้ถึงแผนการแย่งชิงผลโอเปโอเปของโดฟามิงโกด้วย และหลังจากนั้นอาการป่วยของลอก็แย่ลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง สาม วันก่อนถึงกำหนดการซื้อขายผลโอเปโอเปโคลาซอนก็ได้ลอบเข้าไปขโมยผลโอเปโอเปออกมาได้สำเร็จ และแม้เขาจะบาดเจ็บจากการต่อสู้ แต่เขาก็สามารถหนีออกมาได้ และเมื่อเขากลับมาพบลอเขาก็รีบให้ลอนั้นกินผลโอเปโอเปเข้าไปทันที จากนั้นเขาก็ล้มลงไปกองกับพื้น และลอจึงได้เห็นว่าโคลาซอนนั้นบาดเจ็บและเต็มไปด้วยบาดแผลจากการโดนยิง ลอจึงได้พยายามใช้พลังจากผลปีศาจเพื่อรักษาโคลาซอน แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากเขานั้นไม่รู้วิธีในการใช้พลังนั่นเอง จากนั้นโคลาซอนในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสก็ได้มอบหมายให้ลอนำจดหมายลับไปมอบให้กับคนในกองทัพเรือที่อยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะ ซึ่งจดหมายลับนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ดินแดนเรดโรซ่าในอนาคต ลอจึงได้นำจดหมายไปส่งให้กับทหารเรือรายหนึ่ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าทหารเรือคนนี้ก็คือเวอร์โก้หนึ่งในลูกน้องของโดฟามิงโกที่แฝงตัวเข้ามาในกองทัพเรือ นอกจากนี้ลอยังได้ขอร้องให้เวอร์โก้นั้นไปช่วยโคลาซอนที่กำลังบาดเจ็บอยู่ และเมื่อเดินทางมาถึงเวอร์โก้ก็ต้องประหลาดใจที่พบว่าชายคนที่กำลังจะมาช่วยนั้นก็คือโคลาซอนนั่นเอง ไม่เท่านั้นเขายังได้รู้ว่าโคลาซอนสามารถพูดได้ เวอร์โก้ที่กำลังสงสัย จึงได้เปิดอ่านจดหมายลับและได้พบกับความจริงที่ว่าโคลาซอนนั้นหักหลังเฟมิลี่มาโดยตลอด เวอร์โก้จึงได้เริ่มโจมตีใส่โคลาซอนอย่างหนัก และได้แจ้งเรื่องนี้ให้โดฟามิงโกทราบ เมื่อโดฟามิงโกได้รู้ความจริง เขาก็บอกให้เวอร์โก้จับตาดูโคลาซอนเอาไว้ให้ดี เพราะผลโอเปโอเปนั้นอาจจะอยู่ที่เขาก็เป็นได้ แต่ในระหว่างนั้นเองโคลาซอนและลอก็สามารถหลบหนีไปได้สำเร็จ เมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนั้นโดฟามิงโกจึงได้เปิดใช้กรงนกเพื่อไม่ให้ใครสามารถหลบหนีออกไปจากเกาะนี้ได้ ทางด้านของโคลาซอนที่รู้ตัวว่ายังไงก็ไม่สามารถหลบหนีออกไปจากกรงนกนี้ได้ จึงได้ใช้แผนซ่อนลอไว้ในหีบสมบัติและใช้ตัวเองเป็นตัวล่อ และเมื่อโดฟามิงโกมาพบตัวเขา เขาก็ได้บอกกับโดฟามิงโกว่าเขานั้นให้ลอกินผลโอเปโอเปเข้าไปแล้ว และตอนนี้ลอก็ได้หลบหนีออกจากเกาะด้วยเรือของรัฐบาลโลกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองบัฟฟาโลก็ได้มาแจ้งข่าวให้โดฟามิงโกทราบถึงเรื่องการที่มีทหารเรือช่วยเด็กคนหนึ่งเอาไว้ และถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นจะไม่ใช่ลอ แต่มันก็เพียงพอที่จะให้โดฟามิงโกเข้าใจผิด และเชื่อว่าสิ่งที่โคลาซอนพูดนั้นเป็นความจริง จนต้องปลดกรงนกออกเพื่อออกไล่ล่าลอ แต่ก่อนหน้านั้นเขาต้องเป็นคนลงมือสังหารโคลาซอนด้วยตัวเองซะก่อน ลอที่อยู่ในหีบสมบัตินั้นได้รู้เรื่องราวทุกอย่างที่เกิดขึ้น และไม่ว่าลอจะพยายามส่งเสียงยังไง ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงของเขา เพราะโคลาซอนนั้นได้ใช้พลังในการปิดกั้นเสียงของลอเอาไว้ จนกระทั่งโดฟามิงโกปิดชีพโคลาซอนไปในที่สุด จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ลอนั้นนับถือในตัวโคลาซอนมาก และหลังจากเวลาผ่านไปลอได้มีกลุ่มโจรสลัดเป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดและมีค่าหัวสูงถึง สองร้อย ล้านเบลี และหลังจากช่วง time skip สอง ปีลอก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัด และได้ทิ้งตำแหน่งนี้เพื่อมาร่วมมือกับพวกลูฟี่โค่นล้มดงกิโฮเต้ที่เดดโรซ่านั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของลอที่เรารวบรวมมาให้ในวันนี้ขาดตกหรือผิดพลาดตรงไหนไปต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆของเรา สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม